เมือง Elverum นะเพื่อนๆ หิมะเยอะอยู่นะ แวะซื้อกับข้าวเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้ว ออกจากเมืองนี้ไปประมาณ ยี่สิบสี่ กิโล ไกลเหมือนกันนะ อืม Hvor mye graderเนี่ย
Det er minus én bare.
อ๋อ ลบหนึ่ง เพื่อนๆหิมะยังไม่ละลาย ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ติดลบอยู่ นั่นหมายถึงว่า มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ว่าแชร์ เอ๊ะ รู้สึกว่าถนนบนรถ ไม่ใช่ถนนบนรถ รถบนถนนเยอะ โอ้ย พูดก็ไม่ค่อยจะถูก <laughs> Jeg, jeg snakker feil.
Å ja.
Jeg sa veien mi เอ่อ เมีย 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 bil Nei, det betyr bil over veien ก็คือ อ่ะ แม่น้ำก็กร่อมมาเป็นน้ำแข็งเป็นหย่อมๆนะ ไอ้สีขาวๆนะเป็นน้ำแข็งนะ อืม ไม่ได้เป็นทั้งหมด เป็น เป็นหย่อมๆ นั่นหมายถึงว่ายังหนาวไม่เต็มที่ โอ้ย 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 วงเวียน วงเวียน อืม ทางเลี้ยวเข้าบ้านแล้วเพื่อนๆ อืม จากตรงนี้ไป ยี่สิบสี่ กิโล อันนี้ก็คือเป็นเมือง Elverum อยู่นะ อืม ไอ้หัวเราะอะไรล่ะพ่อใหญ่ <laughs> ต้นไม้ก็ดูสวยงามเนาะ มีแต่น้ำค้างน้ำแข็งเกาะขาวไปหมด
Det ser ut som det har snødd en del her, altså.
หา
Det snødde en del her, ja.
Ja. Nå ikke snø, men men det har snø før.
Ja.
ตอน ตอนนี้มันไม่ตก แต่ว่ามันมีก่อนหน้านี้ มันตกก่อนหน้านี้ อืม
Ja.
อืม ถนนเส้นนี้วิ่งช้าเพราะอะไร เพราะว่าเขาควบคุมความ ความเร็วตลอดเส้นทาง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อยู่ประมาณเนี้ย ดูรถเยอะนะ Hva tenkte du jeg ser litt mange bil den veien?
Ja.
สวยนะเพื่อนๆเนี่ย ดูสิ
<clears throat> Kommer mange biler.
สอง ข้างทางเนี่ย อืม แต่ก็ดูรถเยอะกว่าปกติวันเนี้ย วันนี้วันเสาร์นะ ไม่น่าจะมีรถเยอะ หิมะเยอะกว่าเมืองเวสบี้จ้า เวสบี้ไม่มีเลยที่นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่คนที่นี่เขาก็คิดว่าไม่เยอะนะแค่เนี้ยอุ้ยดูบ้านหลังนั้นดู หิมะมันเป็นน้ำแข็ง <laughs> หิมะเป็นน้ำแข็งเกาะ อืม โอ้ เนี่ยวิ่งได้สี่สิบกิโลเมตรเอง แค่นี้ก่อนนะคะ